สรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ โปรแกรม1นะครับ เมื่อกดปุ่มโอเค เลือกไปที่ PR นะครับ 01 ก็คือการดูเวลาปกตินะครับ แล้วก็กดโอเคเข้าไปนี่ก็คือการดูเวลาปกติ นะการตั้งเวลาก็คืออย่างที่บอกว่ากดขึ้นปุ๊บก็ให้ตั้งชั่วโมงนะครับ ขึ้นลงตามต้องการแล้วก็กดปุ่มโอเค แล้วก็จะมาตั้งนาทีนะครับ แล้วก็กดปุ่มโอเค นะครับภายในโปรแกรมหนึ่งนี้เมื่อกดโอเคต่อไปนะครับ ก็จะตั้งความสว่างได้นะครับ จาก1ถึง10นะครับ ตามต้องการนะครับ เมื่อได้ความสว่างที่ต้องการแล้วก็กดปุ่มโอเคนะครับ ต่อไปก็จะเป็นโปรแกรม 2 กดปุ่มโอเคนะครับ เพื่อที่จะเลือกโปรแกรม 2 กดขึ้นนะกดปุ่มโอเคอีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นการนับขึ้นนะครับ จะนับขึ้นไปที่ชั่วโมงที่เท่าไหร่แล้วก็ตั้งชั่วโมงไปนะครับ กดขึ้นกดลงตามต้องการแล้วกดปุ่มโอเคก็จะตั้งนาที แล้วก็กดปุ่มโอเคก็จะมาตั้งในส่วนวินาที SC ก็คือจะให้ดังกี่วินะครับ แล้วก็กดปุ่มโอเค อันนี้ก็คือการใช้งานก็คือกดปุ่ม DN นะครับ ก็จะเดินหน้าจับเวลาเดินหน้าไปที่เวลาที่เราต้องการนะครับ แล้วเสียงก็จะดังขึ้น อันนี้คือโปรแกรม 2 นะครับ ต่อไปเป็นโปรแกรม 3 กดปุ่มโอเคนะครับ เลือกโปรแกรม 3 แล้วก็กดปุ่มโอเคอีกทีหนึ่งก็จะตั้งเวลาว่าเราจะให้นับถอยหลังจากชั่วโมงที่เท่าไหร่นะครับ กดปุ่มโอเคเข้ามาตั้งนาทีนะครับ กดปุ่มโอเคอีกทีเข้ามาตั้งวินาที และ ST ก็คือจะให้ดังนานกี่วินะครับ SB ก็คือต้นยกต้นตอนต้นนะครับ ว่าจะให้ดังกี่วินะฮะ แล้วก็ PD นะครับ ก็คือจะให้เตือนตอนนาทีที่เท่าไหร่ ถ้าไม่ตั้งเตือนก็กดปุ่มโอเคผ่านไป การใช้งานก็คือกดปุ่ม DN นะครับ แล้วเวลาก็จะนับถอยหลังไปเรื่อยๆนะครับ โดยหลักก็คือการกดเลือกโปรแกรมตามต้องการนะครับ กดปุ่มโอเคก่อนเพื่อที่จะเลือกโปรแกรมนะครับ 1-3 แล้วก็ค่อยเข้าไปตั้งเวลาที่เราต้องการนะครับ